ที่จังหวัดพะเยากันบ้างนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาครับจัดพิธีสมโภชครบรอบสามปีแห่งการตั้งวัดป่าพุทธชินวงศารามครับ นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีสมโภชครบรอบสามปีแห่งการตั้งวัดป่าพุทธชินวงศารามและพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์สืบชะตาหลวงล้านนาเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดป่าพุทธชินวงศารามหรือวัดม่อนพญานคราชตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาโดยมีคณะสงฆ์ปลัดจังหวัดพะเยารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับวัดป่าพุทธชินวงศารามตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาเกิดจากเจตนาของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์อดีตกรรมการมหาเถรสมาคมอดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลางสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ของจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงรายจัดงานพ่อขุนเมงรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลิมฉลองครบรอบเมืองเชียงราย เจ็ดร้อยหกสิบสาม ปีอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมอำเภอเมืองเชียงรายนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถแห่เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ปีเมืองเชียงรายโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาชื่นชมความสวยงามของขบวนแห่ตลอดเส้นทางเพื่อไปยังบริเวณงานนะครับจากนั้นได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานพ่อขุนเมงรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามบินฝูงบิน สี่หนึ่งหก เชียงรายโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เจ็ดร้อยหกสิบสาม ปีรุ่งอรุณของเชียงรายอรุณแรกแห่งล้านนาครับ
ภายในงานค่ะมีการแสดงอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอ การเดินแบบการกุศล การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประกวดรำวงประยุกต์ การประกวดดาวจรัสฟ้า การประกวดธิดาดอย การประกวดสตริงคอมโบ นักเรียนนักศึกษา การประกวดลูกทุ่งแสงสี To be number one และการออกสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรางวัลในปีนี้ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นพร้อมที่ดิน บ้านแฝด สอง ชั้นพร้อมที่ดินรถยนต์กระบะ รถเก๋งไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งการออกบูธของส่วนราชการ ร้านค้า ร้านอาหารที่หลากหลาย โดยงานค่ะจะมีไปถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามบินฝูงบิน สี่หนึ่งหก เชียงราย สนามบินเก่า อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ โอ้โห กิจกรรม รายงานรายงานชิ้นนี้เป็นรายงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมทางด้านของบ้านเสาหินค่ะเป็นหมู่บ้านตามแนวชายแดนล่าสุดก็ได้รับความสว่างไสวเพิ่มมากยิ่งขึ้นที่ทางภาครัฐร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ขยายเขตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สู่หมู่บ้านห่างไกลของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่ได้เข้าถึงพลังงานไฟฟ้าอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
พี อี เอ หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับภาคีเครือข่าย สร้างความสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดน ด้วยการนำร่องติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเสาหิน ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานนำร่องขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ด้วยพลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมระบบกักเก็บพลังงาน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีความมั่นคงปลอดภัย และไม่ทำให้เกิดมลภาวะ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านเสาหิน แปดสิบสี่ ครัวเรือน สามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตการศึกษา และเศรษฐกิจในชุมชนได้อีกด้วย
แล้วในพื้นที่เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ที่ชายแดนเนาะเป็นพื้นที่ด้านความมั่นคงนะครับ มีทั้งโรงเรียน มีวัด มีสถานีตำรวจ และใกล้ๆเนี่ยนะครับมีค่ายทหารอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะในพื้นที่นี้พอการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามาทำโรงไฟฟ้าจ่ายไฟให้กับชาวบ้านก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในการอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็รองรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านของเสาหินนะครับ
ตั้งแต่ในอดีตไม่เคยได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของคำว่าไฟฟ้าก็ดี อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง การคมนาคมอะไรต่างๆ ก็จะไม่ค่อยสะดวก ถือว่าไม่มีเลยก็ได้ตั้งแต่ในอดีต ชาวบ้านก็ใช้ชีวิตประจำวันตามธรรมชาติไป ณ วันนี้เราได้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มาผลิตไฟฟ้าเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของชาวบ้านจากอดีตที่เราไม่เคยมีอะไรเลย แต่ตอนนี้ชาวบ้านก็คงได้ใช้ไฟเพื่อที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ มีความสะดวกสบายขึ้น
รู้สึกดีใจครับ ตอนนี้มีไฟฟ้าใช้ ขอบคุณที่มาบริการให้พวก เรา ชาวบ้านเสาหินพวกอยู่ในห้วยในดอยครับ
ดีใจแต้ๆเนาะดีใจแต้ๆดีใจนักๆมีอะไรสว่างหูสว่างตาได้ดูโทรทัศน์อ่ะ แล้วก็ลูกหลานจะได้รู้หนังสือเนาะขอขอบคุณการไฟฟ้าอย่างสูงเจ้าผู้มีภาพมาตังให้เจ้าวันเสาหินเนาะ
และที่เนี่ยเราจะใช้เป็นโมเดลต้นแบบ เราจะขยายผลไปทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะมีกลุ่มบ้านแบบนี้อีกจำนวนเยอะเลย ที่ยังรอโมเดลต้นแบบที่จะพัฒนาไปทั่วประเทศนะครับ
ทางด้านนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกกับผู้สื่อข่าวว่าการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในหมู่บ้านเสาหิน นอกจากยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านแล้วยังช่วยลดการใช้จ่ายพลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิลซึ่งเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังมีแผนที่จะขยายโครงการนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงพลังงานไฟฟ้าอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
เพราะมติครม.เนี่ย เมื่อต้นปีเนี่ยท่านบอกให้พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและพื้นที่กาญจนบุรีเป็นพื้นที่นำร่อง ที่จะบริหารจัดการในพื้นที่ที่ไม่ได้รับ การอนุญาตและมีประชาชนอยู่เนี่ยให้มีโครงสร้างพื้นฐานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีหน้าที่ในการนำ ระบบ จำหน่ายไฟฟ้าหรือนำไฟฟ้าเข้าสู่พื้นที่นั้นๆให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน
โครงการนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำพลังงานทดแทนมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่รายงาน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากเลยค่ะ